สวัสดีเทรนเนอร์โปเกมอนโกทุกคนนะครับ การตีบอส ห้า ดาว ในกิจกรรมที่กำลังจะถึงอย่าง Go Wild Area นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับ สอง ตัวโปเกมอนในตำนาน ฟอร์มดั้งเดิมที่กลับมา อย่างเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม และพันเกียร์ฟอร์มดั้งเดิมนั่นเอง โดยในคลิปนี้นะครับ เราจะคุยกันถึงดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม โปเกมอนกาลเวลาประเภทโลหะมังกรนั่นเอง ซึ่งในโปเกเด็กนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนะครับคือร่างที่แท้จริงของเจ้าโปเกมอนดีอันกา โดยมีลักษณะคล้ายมังกรผสมเซนทอร์ และสะท้อนถึงผู้สร้างจักรวาลอย่างอาเซอุส ร่างนี้มีขาใหญ่ขึ้น พร้อมเขาที่เรียวและยาว ขนาบด้วยผลึกเพชรน้ำเงินบนคอและลำตัว ด้านหน้ามีป้ายเพจทรงเลขาคณิตคล้ายเกาะ ทุกส่วนของร่างกายถูกยกระดับให้ทรงพลังยิ่งขึ้น โดยดีอันกาในฟอร์มนี้สามารถปลดปล่อยพลังแห่งกาลเวลาได้อย่างเต็มที่ พร้อมแสงและคลื่นกระแทกที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อทุกสิ่งรอบตัว ในการตีบอสดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทดินแล้วก็ต่อสู้นะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเจ้าโปเกมอนประเภทโลหะแล้วก็มังกรนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีโปเกมอนที่พัฒนาเลเวลไปสูงๆแล้วแล้วก็สามารถเอาชนะเจ้าดีอันกาด้วยจำนวนเทรนเนอร์ สามถึงห้า คนขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้เพื่อช่วยกันจัดการกับเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมให้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดย ซี พี สี่ ดาวของเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนะครับ จะอยู่ที่ สองสามสามเจ็ด นะครับ และถ้าได้ boost สภาพอากาศ หิมะตก หรือลมแรงแล้วแล้วก็ ซี พี จะสูงได้ถึง สองเก้าสองหนึ่ง กันเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆตีดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ มีโอกาสที่ดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนะครับ จะเรียนรู้ท่าชาร์จอย่าง Roll of Time นะครับ ซึ่งเป็นท่าพิเศษของเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนั่นเอง โดยท่านี้นะครับ เป็นท่าที่มีเอฟเฟกต์ผจญภัย ที่เมื่อใช้แล้วจะสามารถหยุดเวลาของไอเทมได้นั่นเองนะครับ และถ้าจะโชคดีขึ้นไปอีก เพื่อนๆอาจจะได้สี shiny ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยก็ได้นะครับ และชั่วโมงตีบอสของเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิมนะครับ จะถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม อย่าจำเวลาผิดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบอสเจ้าดีอันกาฟอร์มดั้งเดิม ได้ทั้งท่าที่มีเอฟเฟกต์ผจญภัย สี shiny แล้วก็ ไอ วี สี่ ดาวกันทุกคนเลยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ